โอ้โหช่างใหญ่ เดี๋ยวเอารถเข้าร่มก่อน อึ๊บ แอบ
มันเป็น
เป็นไรนะ ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงจอดรถก่อน อึ๊บ
มันเป็นแบบใด
สวัสดีนะฮะทุกท่านฮะ โอเค ไหน
เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
เป็นยังไงอ้าวนี่ตัวใหม่เหรอ นี่ตัวไหนตัวเก่าหรือตัวใหม่นี่
ตัวใหม่นะนี่ตัวเก่ามัน
เอ๊ะจุกทำไมเป็นแบบนี้พ่อก็ไม่เคยเห็นนะ มันต้องถอดตัวนี้ออกด้วยหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมจุกมันเป็นแบบนี้
ไม่รู้แต่หนูหารอยรั่วของตัวนี้เจอแล้ว
มันอยู่ตรงไหน
ปู่ว่าปะได้ไม่
ปะได้ไปตรงไหน ไหน เมื่อกี้สูบแล้วเอาใส่น้ำแล้ววะ ใส่ดูแล้วเหรอหรือยังไง
ไม่ได้ใส่น้ำมันมีลมออกมาเลย
มีลมออกมาเลยตรงไหนอ่ะ
แบบมันเป็นรูใหญ่มาก ไม่รู้เดี๋ยวลองสูบใหม่ดู อยู่แถวนี้เลย มันอยู่แถวขอบขอบฝั่งนี้
เหรอมันเป็นรอยอะไรแล้วรูปดูในยางนี้หรือยังว่ามัน เป็นอะไร มาไหน
นี่มารั่วตรงนี้
มาดูกันต่อ ไหน รอยรั่วมันโดนอะไรล่ะ
ไม่รู้
โอ้มันรั่ว เรามันมีไอตัวนั้นไหมล่ะตัวปะยางอ่ะ
ถามปู่
ไออยู่ในรังสีแดงๆไปหามาดิ ลองดูก่อน
โอเค
ว่ามันปะได้ไหมแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันยางเนี้ยมันยางใหม่เนี่ย ผมไม่เคยเห็นว่ามันหัวจุ๊บมันทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วเขาต้องทำยังไงล่ะเนี่ยสูบยังไงเนี่ย
เอา
นี่ จริงนะไม่เคยเห็นเลยไอเราก็สั่งซื้อแล้วเราก็ไม่รู้ว่า จุ๊บเป็นแบบนี้นะนี่เป็นจุ๊บแบบจักรยานรถแข่งหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เฮ้ยเดี๋ยวถอดได้แล้วนี่ แล้วเราเขาสูบกันยังไงวะ นี่เหรอแน่นอย่างนี้เหรอ โอ้
ต้องถอดตรงนี้ออกหรือเปล่า
ตรงไหนออกไม่ใช่ลูกนี่แหวนตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย ดึงออกไหม ไม่ออกเว้ย เอ๊ะต้องไปหาความรู้แล้วว่าไอ้แบบนี้มันคืออะไรเนี่ย แล้วมันมีตัวไหนอีกไหมนี่
มันมีแค่แบบนี้
บูแกะออกมาเจอแบบนี้เลยลูกนี่อย่างเนี้ยในกล่องอะ นี่มันมี
มันปะได้ใช่ปะ
ไหน ใช่ต้องเอากาวแล้วก็เอาอย่าเพิ่งแกะกาวมันมีกาวแล้วก็ขูดก่อนตรงรอยที่เป็นเนี่ยเดี๋ยวพ่อสอนมา ขูดแล้วก็เอากาวปะแล้วก็นี่เลย
ในกาว กาว
อยู่ในรังแดงนี่แหละเอามาให้หมดยกลังเลยลูกไอตัวอุปกรณ์อยู่ในนั้นทั้งหมดเลย อ่ะนี่งั้นก็
อะไรอะ
ปะไปก่อนเพราะว่านี่เขาเรียกว่าสตัมหรือสติมหรืออะไรเนี่ย ปะยางใช่แล้วก็ทาเราก็ทำ ขูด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 ตรงที่มันเป็นแผลใช่ไหม ขูดขูดขูดให้ผิวยางหยาบแล้วก็ปาทากาวไว้แล้วก็รอกาวหมาดๆรอกาวแห้งๆแล้วก็แกะตัวนี้แล้วก็ติด แล้วก็เคาะป๊อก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 ก็ถือว่า เสร็จแล้ว โอ้โหสูบมือเดียวเลยเหรอ โอ้โห อยู่ทางไหนนะเมื่อกี้นี่ดูดิรอยอันนี้ยางใหม่ผมซื้อมา2 เส้นเนาะ ว่าจะเปลี่ยน สั่งมา แต่ว่า เจอแบบนี้งงเลย แล้ววงมันใหญ่ไหมเนี่ยวงใหญ่กว่าอีกอะ วงใหญ่ไหมลูกวงใหญ่ไหม อันนี้ยาง26เหรอ
มันรั่วอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมต้องไปดูใน YouTube ก่อนว่ามันทำยังไงไหน นี่เห็นไหม ทีเดียวใช่ไหมล่ะ เออนี่แหละ มันโดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวรอให้บูบูเอาอุปกรณ์มาก่อน
ล้อใหญ่
เอางั้นเอาลมออกไหน
นี่เหรอ
สบายเออนั่นแหละแกะดูดิมีไหมกาวงัดดู งัดดู เอาที่งัดออกนี่งัด
นี่ไง
ไม่ใช่ใช้ควงนี่งัด เดี๋ยวนะ
เอาเลยนะต่อ
ไขควงก็ได้ อะไรก็ได้ที่แบนๆที่มันสอดเข้าไปในนี้นี่ไง ตัวไขควงนี่ไง แล้วก็เอากระดาษทรายมาขัดกระดาษทรายพ่ออยู่ตรงไหนวะ
ไอ้ตันทำอะไร
กระดาษทรายอยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะนี่งัด เปิดดูดิมันมีไหม อย่าเอาเหล็กงัดลูกขูดลูกไว้มันขาด ควร
มี
มีไหม โอเคงั้นปิดไว้ก่อน
นี่แหละที่พี่เบียร์ทา
งั้นแล้วก็ กระดาษทราย มากระดาษทรายขัดทีนี้เอากระดาษทรายขัดตรงที่มันรั่วนี่ลูก
กระดาษทรายคือยังไง
กระดาษทรายเดี๋ยวนะตรงไหนรั่วเมื่อกี้นี่เขาจะได้บอกว่ามันขัดประมาณไหนยังไง
ตันสูบดิ
สูบดูด้วย
มันไม่มีกระดาษทราย
ไหนอะ ลมออกตรงไหนเมื่อกี้นี่ ไหนไหนไหน ไอ้นี่นี่
นี่ไงนี่ นี่ตัวนี้ไงนี่
นี่ใช่ไหม
นี่
เออนี่ บูก็เอานี่มาไอตัวนี้นะไหนกระดาษที่ติดเมื่อกี้นี่เออ เอากรรไกรตัดให้มันเป็นหนึ่งแผ่นนะ แล้วบูก็ขูดนี้ สมมติว่านี่รอยแล้วก็ขูดให้มันวงเนี่ยใหญ่กว่าไอตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวนี้นะ ให้มันเป็นรอยๆแล้วก็เอากระดาษเอากาวลูบให้ทั่ว แล้วก็รอให้กาวแห้ง กาวแห้งแล้วก็เอาแกะตัวเนี้ยออก
อืม
แล้วก็ติด แล้วก็บีบให้แน่นแล้วก็เอาไอ้เหล็กอะไรเคาะก็ได้ ป๊อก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 เรา รัดเอาสูบสมมุติเอาสูบแบบนี้ใช่ไหม นี่เอาสูบแบบนี้ บีบลมออกให้หมดนะนี่สูบแบบนี้ก่อนจะรัดเนี่ย ขูดแบบนี้เรารับไว้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ทากาวแล้วก็แปะแบบนี้
อือฮึ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเอากระดาษทรายก่อน โอเคยังเป็นยังก็งงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพอจะอยู่ตรงนี้แหละรอดูตรงนี้แหละว่ามันเป็นไหม
แต่กระดาษทรายไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ในสามล้อ เดี๋ยวไปเอาก่อนแป๊บนึง อ่ะตอนนี้ได้กระดาษทรายมาแล้วไหน ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้โอเคนี่ก็ได้
แต่ตัวนี้มันสากกว่า
ตัวไหนสักเอาตัวนี้ นี่มันเบอร์หยาบกว่ามันมีเบอร์หยาบไงมันมีเบอร์หยาบเบอร์ละเอียด ไหนยางรอยรั่วตรงไหนเมื่อกี้นี่จำไม่ได้ไง
สูบก่อน เราต้องสูบก่อน
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะ mark ไว้ ปล่อยลมออกทีนี้ปล่อยลมออก ปล่อยลมออกให้หมด โอเคเอาไอตัวด้ามสูบมา
ดามสูบ
เอา ใส่ตัวเองนี่ใส่วางไว้ ปุ๊บนี่
นี่เนาะ
นั่นก็ นั่นแหละ บีบยกขึ้นมา ยกขึ้นมา จับด้านหลัง ทีนี้ก็เอากระดาษ ขูด
ขูดแบบไหนอะ
นั่นแหละขูดนี่แหละขูดถูๆให้มันหยาบๆจริงๆมันต้องพันใส่ไม้
ตรงนี้เหรอ แต่เหล็กก็ได้
แต่ว่าเอาเราพับอย่างนี้แหละ มันจะได้สะดวกสะดวกเอา ถูถูอย่าถูแรงนะพอให้มันหยาบๆอ่ะ ให้มันเป็นวงกว้างเลยถูเลยแบบนี้แบบนี้เลยนี่
อือฮึ
นี่ออมเอาทำ แรงหน่อยนึง นี่ไง
ได้ยัง
ถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆเอาให้ทั่ว ให้มันเป็นวงกว้างเนี่ยให้มันใหญ่กว่าไอ้ตัวเนี้ยวงเนี่ย
ทำไมต้องให้มันใหญ่กว่าตัวนั้น
กะ เอาตัวนี้หน้ากาวมันเต็มพื้นที่ไงมันจะได้ไอ้นี่ ยึดแน่นติด เต็มพื้นที่ไง บางคนประหยัดตัดครึ่ง แต่มันก็ไม่ดีมันไม่แนะนำมันไม่มีขอบฮะ
ถ้าเราเอาจักรยานไฟฟ้ามาอยู่บ้านจากสีดำกลายเป็นสี
สีแดง เพราะ
ฝุ่นเยอะ
อ๋อหนุนโอ้โหขับเป็นเลยก็ขับใหญ่เลย
ใช่ห่วงของด้วยเด้
ห่วงเลยอะ
ไม่ให้ดูขับเลยเนี่ย
ถ้าตัวเองก็ได้จักรยานมาแล้วนี่ปั่นแข่งกันเลยทีนี้
คันนี้แรงกว่า
แรงกว่า แรงกว่า ไหนถึงไหนแล้ว
อือหือ
นี่แถวนี้ด้วยข้างๆนี้ด้วยอะ เป่าออกฝุ่น ขัดแล้วอย่าจับ เหมือนกระดาษทรายมันเก่าๆเนาะมันเป็นทรายเลยเนาะ
อือหือ
อ่ะเป่าเป่า เป่าออกแล้วก็ทากาว
เป่าไง ปากเป่า
ปากเป่านี่แหละเป่าฝุ่นมันออกทางด้านข้างเห็นไหมนะ เดี๋ยวมันมีฝุ่นแล้วมันจะได้ มันไม่ติด โอเค
นี่คือได้แล้วเหรอ
เอาให้ทั่วสักหน่อยนึง อ่ะแล้วเดี๋ยวทากาว
ยังไงต่อ
ทากาว
ทากาว
นั่นไง นี่แหละ
เปิดให้หน่อย
มาได้ไขควงมา 3K
คือ
นี่ไง K 3K ฝาสีทองกระป๋องสีเขียว สมัยพ่อนี่โอ้โห ของแท้นั่นเนี่ย อ่ะเอามือจก
เอามือจวบ <laughs> ทา
จวก จวกเอานี่หน่อยนึงอ่ะ
หน่อยนึง มันกัดนิ้วไหม
ตัวยมามีการล็อก
แล้วก็
ไปลูบให้ทั่วเป็นวงกว้าง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอาอีกเอาอีกอีกสักหน่อย ให้มันหนาๆหน่อย
โอ้ หนาเกินไปไหมเนี่ย
ทีนี้ก็พอแล้วก็รอยแห้งเป่าให้แห้ง ไม่ต้องไปจับนะทาแล้วไม่ต้องไปจับนะตรงที่เราทาแล้วโอเค เป่าให้แห้งรอแห้งก่อนเลยเดี๋ยวค่อยแกะ ระหว่างรอนี่ต้องตัดตัวนี้ให้เป็นแผ่น ตัดตัวนี้เป็นแผ่นก่อนอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน อย่าให้โดนฝุ่นโดนอะไรนะวางไว้บนนู้น
วางยังไง
นี่วางไว้บนนู้นก็ได้เนาะ
ไม่ได้หรอ
ได้ นั่นแหละนั่นแหละอ่ะเอากรรไกรมาตัดให้เป็นแผ่นนี่ เพราะว่ามันเป็นอะไรหยาบๆมัน
ลูก
ต้องใช้กรรไกรตัด ฉีกเดี๋ยวมันเลยรอยแผลมัน
มันไม่มีกรรไกรด้วยในการไกร
ไปหามาก่อน
ระหว่างรอให้มันแห้ง
เร็วนะถ้ามันแห้งมากมันไม่ติดนะ
อ๋อ เธอต้องรีบ
ใช่ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตายมากรรไกรมาแล้วตัดโอเค
พ่อซ่อมเบาะรถให้หน่อย
ครับเดี๋ยวตามถึงอ้าวมันมาดแล้วพอดีอ้าวเอามายกมา
แล้วให้จังใดตัวพ่อใหญ่ มันละหมาดแล้ว
ได้แล้วโอเค
อุ้ย
แกะทีนี้
แกะ
นั่นแหละนั่นแหละแกะแผ่นนั้นพยายามให้ไอ้รอยเนี่ยอยู่ตรงกลางแผ่นนี้กะเอา
แกะ ไม่ใช่แพะ
อ่ะนี่ดึงจับ มา แนวขวางนี่ดีกว่า
นี่เหรอ ให้
อย่าจับนะมันเป็นกาวตรงนั้นนั่นแหละอ่ะ โอ้ย
ต้องกะเอาเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้นั่นแหละไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นหรอกแค่กะให้มันพอดีพอดีเฉยๆนั่นแหละ
พอดียัง อืม
กดทีนี้กด รีดกด ตัวนี้ดึงตึงๆตัวนี้อย่าให้หย่อนตัวนี้ดึงไว้ตึงๆแผ่นยางข้างหลังเนี่ยจับไว้อย่างนี้ยางเนี่ย
อือฮึ
อีกมือหนึ่งจับไว้อย่างนี้
มันไม่
อีกมือหนึ่งกดค่อยๆกด พอสักพักหนึ่งเอากดแล้วเอาตัวนี้เคาะนี่เคาะเบาๆนี่ ตึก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 เป็นการกระแทกเอาเคาะให้ทั่ว เอาแรงกว่านี้อีกแรงกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง ดึงให้ตึงนะไม่ตึงมันหย่อนนะ เหมือนเรากดนั่นแหละแต่เราใช้การเคาะนี่ให้มัน ให้มันแนบเนี่ย ให้ตัวสแตมเนี่ยมันแนบ เอาให้ทั่วเต็มพื้นที่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเพเยอออกแล้วมันก็จะรั่วอีกมันจะซึมออกรอยเดิมอีก เขาเรียกว่าปะไม่ดี พอยัง ลองสูบอยู่ สูบแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำดูว่ามันลมมันออกไหมตรงที่เราปะเนี่ย
โอเค อะไร มันพันกันมั่วเลย
ยางตัวที่นั่นไม่ใช้ก็แยกออกก่อนนี้ลูกเอาสูบ เอาให้แน่นๆเลยแน่นๆเลย จะดูว่ามันได้ไม่ได้ เอาแน่นเลยตึงเลยเอาไป
ตึงแล้วเนี่ย
ไปจุ่มน้ำดูตรงรอยว่ามันน้ำมันไอ้นี่ไหม จุ่มดูทั้งหมดว่ามันรั่วไหม
เดอะดู
ใส่กระมังก็ได้ มันไม่จุนี่ต้องใส่กระมังเอาน้ำใส่กระมัง เอาเทน้ำใส่กระมังมันจะได้มองใส่อีกจะได้เห็น ตักน้ำใส่อีก เอาพอละ
ฮะ
พอละ มาลุ้นกันเลย ลูบดู ซึมไหมนิ่งๆก่อน
ไม่มีการตอบรับ
ไม่มีใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่ออกใช่ไหม
อ่าฮะ
งั้นก็เช็ครอยเลยเผื่อมีอีกรอยอื่นนะค่อยๆลูบไป ว่ามีมันฟองฟอดไหม ค่อยๆค่อยๆดูไป
ตอนที่หนูเนี่ยมันมีรอยตอนที่หนูดึงออกนั่นเนี่ย
ค่อยๆดู ค่อยๆดูไป
เนี่ยรอยที่หนูดึงออกตอนที่มันรั่วหนูดึงออกเลย
เดี๋ยวเนี่ยหัวจุ๊บนี่มันนี่เอานอนอย่างนี้นี่ มันซึมไหมนี่เอาไอ้ทั่วยางเอานอนอย่างนี้
ก็ไม่มี <laughs> ไหน
ค่อยๆค่อยๆดูก่อนนี่
ก็ไม่มีหนูเช็คด้วยเนี่ย ถ้ามันไม่มีจะยินเสียง
เอ้ยบางอันมันซึมนิดเดียวก็มีบางอันอ่ะเราต้องช้าๆต้องใจเย็นๆไล่มา ครบวงยัง อ่ะถึงรอยนี้แล้วครบวงแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
โอเคงั้นไป ปล่อยลมแล้วก็ ประกอบเหมือนเดิม จบภารกิจการสอนปะยาง จริงๆรถอ่ะ เราต้อง หงายท้องขึ้น มันต้องหงายท้องขึ้น มันถึงจะถอดล้อได้
จะถอดแบบพิสดารไง
พิสดารเกิน แล้วก็ใส่เหมือนเดิมก่อนใส่ ต้องเช็คนี้ด้วย
แล้วทีนี้ไอ้กระดาษนี้มันก็ถอดเหรอ
ไม่ต้องได้แบบนั้นแหละ พอ เนี่ยรูปดูตรงยางเนี่ยว่ามันมีรอยตะปูอะไรที่มันคาอยู่ไหมเนี่ยเช็คดูว่ายางอ่ะมัน มีพวกลวดพวกอะไรของยางมัน
เช็คแล้วคุณภาพดีเยี่ยม
เช็คแล้วเหรอโอเคงั้นเช็คแล้วก็ใส่เลย
คุณภาพดีเยี่ยม
ใส่ตรงจุ๊บนี่ก่อน
ต้องจุกก่อนเลย
ใช่
นี่พอดี
นั่นแหละอ่ะ
งับ ใส่ยังไงอะ
ก็นั่นแหละเอาจุ๊บเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละ ใส่เข้าไป
มันไม่รั่วมันไม่ขาดมันไม่เป็นอะไร
ไม่ขาดค่อยๆทำ
โอ้ย
มันนี่ยางอยู่นี่จกนี้ก่อน
นี่เหรอ
เอาเข้าไปเป็นนั้นนะ โอเค ดึงออก
ได้แค่นี้เหรอ มันได้ลึกกว่านี้อีก
ดันดินี่นั่นไง
ได้ละ
แล้วก็ค่อยๆเอาเข้าเอายางเข้าก่อน ให้ครบวงก่อนอย่าให้มันพับ นี่ยัดไปนี่ยัด นั่นแหละ ค่อยๆเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยยัดงัดยางเข้าไป
ต่อไปก็เหลือแค่ล้อหลัง
ทำเหมือนกัน แต่ไอยางแบบนั้นพ่อต้องไปดูก่อนมันคือยางอะไรพ่อไม่เคยเห็นเลย จุ๊บ <laughs> มันเป็นยางแบบพิเศษเนาะจุ๊บแบบอย่างดีเลยนะเราก็สั่งแบบอย่างดี
มันไม่เหมาะสำหรับสูบเราไง
สูบเรามันสูบไม่ได้เนาะ
มันต้องใช้ปากเป่า <laughs> มันจะได้หรือ
ได้นี่
มันไม่รั่วมันไม่เป็นอย่างเลยหรือ
นี่เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้อย่างเดียวมันรั่วได้ยังไง
เอามันก็เสื่อมไปมันเก็บอ่ะ ทีนี้ก็กดยางเข้านี่เอาตรงนี้ กดเข้าไปก่อนเอามือกดไปเลยแล้วก็ค่อยๆไล่กดไป นี่ไล่กดไป
กดเข้าไป
เอาตรงจุ๊บเอาตรงจุ๊บไว้สำคัญ แล้วก็ค่อยไล่ไป ถ้ามันตึงแล้ว ได้โอ้โหใบยางทำไมอ่อนจังอ่ะสูบดู ลองสูบดู ทีนี้ เอานอนลง สูบแล้วก็ประกอบคืนแค่นั้นแหละ
เอา
เก็บไว้
สูบไม่เข้า เนี่ยมันไม่เข้าอ่ะ
นี่ดิเราก็กดด้านหลังนี่สินี่ไง กดมานี่โอเคเอาจุ๊บ เอานี่หัวจุ๊บของตัวนั้นเหรอเนี่ย
ใช่
ของเราหรือว่าของตัวใหม่เนี่ยเหรอ
ของตัวใหม่
โอเคเอา
เป็นหัวจุ๊บ แบบได้ไหน แน่นปีอะ แน่นแล้ว
เต้นยัง โอเคอ่ะ พอปิดจุ๊บไว้แล้วก็ประกอบคืนแล้วก็ทำล้อหลังเหมือนกัน เดะ
มันเป็นเกียร์
จำได้ใช่ปะ
ได้แต่มันเป็นเกียร์
มันก็ถอดเผามันออกทีละอันแค่นั้นแหละ นี่จุ๊บมันใส่จุ๊บมัน โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบายลูก เก็บไว้ก่อนจุ๊บนั้น
ครับบ๊ายบาย